โอเคครับ สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนานแล้วครับ วันนี้ จะมา สอนนะครับ เวลาเรา live stream นะครับ ไม่ให้ lag นะครับ แต่มันจะไม่ได้คุณภาพ 60 fps นะครับ กับ 30 มันจะได้แค่ HD นะครับ ระดับ 720 หรือ 1080 ก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่ lag นะครับ ภาพมันก็จะชัดอยู่นะครับ แต่มันก็ ไม่ได้ไหลลื่นนะครับ แต่มันก็ ทำให้ lag ครับ เราก็เหมือนกับเราเล่นเกมสบายครับ เหมือนกับเราไม่ได้อัดคลิปเลยเลยครับ โอเคครับ ขั้นแรกครับให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าครับผม ไอ้พวก hotkey นี่ ขอให้เขาตอบครับ ไอ้พวก hotkey นี่ ไอ้ส่วน ไอ้ตรงเข้ารหัสออกอากาศทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับ ถ้าเป็นพวกเน็ตก็ น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ขอให้ตั้งเท่าไหร่นะครับผม ของผมก็ตั้งประมาณ 3,500 นะครับ ก็จะได้ประมาณ 720p นะครับ เรามาดูส่วน อันนี้ดีกว่า เข้าเรื่องเลยดีกว่า เรามาตรงที่วิดีโอครับ วิดีโอนะครับ ในส่วนตัวผมใช้ในโน้ตบุ๊กนะครับ ไอ้พวกการ์ดจอเราก็ตั้งค่าไว้อยู่แล้วใช่ไหม ให้เรามาดูตรง FPS ครับ ของผมจะเป็น 30 ใช่ไหมครับ ทุกครั้งอ่ะ เวลาผม stream 30 FPS มันก็จะโชว์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะขึ้น 720 30 FPS หรือเปล่า แต่มันเวลาผม stream อ่ะ ผมไม่ lag นะ ไอ้ตรง 30 นี่เราต้องปรับอยู่แล้วแหละครับ ให้เราปรับเป็น 120 นะ 120 fps นะครับ ในตัว OBS นี่จะไม่รองรับนะครับ 120 fps นะครับ ก็ให้เราตั้งเป็น 120 นะครับ แล้วก็กดนำไปใช้ครับ แล้วก็กดตกลงครับผม พอกดตั้งตกลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราลองมาดูที่ตั้งค่าครับ มันก็จะกลับเป็น 30 อยู่เหมือนเดิมครับ แต่ตอนเนี้ย ให้เราตั้งเป็น 120 นะครับ มันจะไม่ lag เลยครับ เพราะในตัว OBS นี่อาจจะ ยังไม่รองรับนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ หรือว่าในถ้าใครจะอัดคลิปนะ ในเนี่ย อย่างที่บอกอะ ก็ถ้าเข้าแฟบใช่ไหม ส่วนมากผมอัดเป็น HD นะ ผมปรับเป็นfull size ใช่ไหมครับ มันจะภาพชัดมากเลย ตอนแรกตรงนี้ก็ประมาณ 29 นะ 29 frame rate นะ ให้ปรับเป็น 120 แหละ มันจะไม่ lag เลย แต่ขนาดไฟล์ของเราจะใหญ่มากเลยครับผมบอกไว้ จะใหญ่มากแล้วก็ชัดมากครับ ปรับเป็น half size 60 fps มันก็ lag อยู่ดีอะแต่ถ้าเราลองปรับเป็น 120 ดูดิครับ มันก็จะไม่ lag นะครับ ก็ถ้าได้แล้วก็ ลองคอมเมนต์มานะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้นี่ผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ แต่นี่ก็ โอเคครับ ก็อาจจะได้แล้วครับไอ้ส่วนที่มัน lag ๆอ่ะถ้าคุณ stream อ่ะคุณก็ต้องดูเน็ตของคุณด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปปรับ วิดีโอแล้วก็ frame rate เราโอเคแล้วเราดูการตั้งค่าอากาศ รหัสของเรา bitrate เท่าไหร่ bitrate เรา 3,000อ่ะสมมุติว่าเรามี bitrate ประมาณ ไม่ถึง3อ่ะแล้วเราใส่ไป5ครับ เรากดตกลงใช่ไหมเวลาเรา stream อ่ะตรงนี้ก็อาจเป็นสีแดงก็ได้นะครับทำให้ stream เรากระตุกเราเล่นเกมแล้วก็ตกขึ้น ก็ ฝากบอกไว้แค่นี้แหละครับ ก็ ถ้าช่วยได้ก็ ช่วยได้นะครับขอบคุณครับผม